น้ำจิ้มราดเลยจ้ะ สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เรียมก็จะมากินปูช็อตจ้ะทุกคนนี่ ปูก็วันนี้ได้เยอะกว่าเดิม เนี่ยจ้ะ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม เสียงมันต้องอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน แบบว่าวันนี้ได้มาเยอะเหมือนกัน ตัวก็ นี่ มันก็เรียมตัวใหญ่ๆ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดวันนี้น่าจะเผ็ดมากเลยจ้ะ ผักแก้มแล้วมันก็มีเบบี้คอสจ้ะทุกคน มาจ้ะ มาแซ่บๆกันเลย จับปูใส่กระด้ง เดี๋ยวเราจะเอาเป็น เอาตัวน้อยๆลง เพราะว่า โอ้ยเจ๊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 เดี๋ยวนะ กินตัวนี้ก่อนเลย มันรู้สึกดื้อมากเลย นี่จ้ะ แล้วก็ โอ้โห นี่จ้ะ ตอนแรกว่าจะกระดก แต่พริกเผ็ดมากเลยแหละอื้อหืออื้อหืออร่อยมาก อันนี้น้ำจิ้มราดเลยจ้ะ ตัวน้อยๆมันมันมากเลยทุกคนอืมวันนี้อาจจะไม่ได้กิน ไม่ได้มากินเหมือนว่า ถ้าพี่แล้วกินกับส้มตำ แต่รอบนี้อยากกินอารมณ์แบบว่า น้ำจิ้มซีฟู้ด อืมกินได้หมดเพราะตัวใหญ่ เอากล้ามออกไปนี่จ้ะอ่ะ อ่ะเอาละเป็นไง เวรกรรมอีกอะดิ เปล่า มันนิ้วมันจิกเหลี่ยมไง อืม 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 จะว่าโหดก็โหด ถ้าตัวอ่อนๆอย่างเงี้ยทุกคน มันจะ กินง่าย แบบว่า มันจะแบบว่า ยังไงอะเคี้ยวแบบกรอบดีอะเออ เขาบอกว่าให้เลยเอากระดองออกบ้าง แต่แรมดูเหมือนแบบว่า เนี่ย ก็เลยกินทั้งอันเลยจ้ะ กระดองมันก็แข็งแหละ อืม อือหือ ตัวนี้พร้อมสู้กับทุกคน มันมันกัดเลียมอะ มันแกะยาก นี่ แข็งดีนะ น้ำบานยังกำลังขึ้น ปูหินก็มาเยอะมาก แต่จับแล้วก็จะได้แค่นี้แหละ น้ำมันไม่ไม่ค่อยลด พอเวลาอย่างนั้นเขาก็จับมาดอง ปูหินดองอร่อยนะทุกคน อืม ปูตัวนี้หวานมาก เป็นปูมัน โอ้ยปวดกรามหมดเลย ตัวมันใหญ่ อายขมอ่ะ ไปแล้วขมจัง บางตัวกระดองมันแข็งมากเลย เคี้ยวไม่ไหว แต่บางคนก็ จะกินทั้งกระดองหรือว่า แกะออกก็ได้ แต่ว่าเรียกว่า กินทั้งกระดองบางทีมันก็ แข็งดีมันดี ต้องกินดีๆนะเนี่ย กล้ามมันพร้อมกัดกัดลิ้นเหลี่ยม <coughs> เจ็บมาก ใครทำให้เรียมเจ็บอ่ะ ต้องเจ็บยิ่งกว่า <laughs> อุ้ยเจ็บหมดเลยเนี่ย แซ่บ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้อรรถรสอีกอย่างนึงคือแบบว่าหอมแต่ถ้าส้มตำมันก็ คือคนกินเยอะแล้วส้มตำอ่ะก็เลยจัดปูช็อตเลยจ้ะ เรียมก็อิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย